ตัวอะไรอีกตัวอะไรอีก ตัวอะไรอีก ไหนอะไหนอะ เราไม่เห็นหรอก เขาเห็นเขาคนเดียวอะ
แสดงว่ามี ตัวอะไร ตัวอะไรไหน
เขาไม่ใส่ปลอกคอแล้วคอยาวเชียว นึกว่าเอาไปตาก
ไหนอะไหนไหน
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้ใหม่มันต้องมี
โอ้โหยิ่งมาหลายคนยิ่งเอาใหญ่เลยโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ
ไหนอะ
้
ไหนไหน
กล้าใหญ่เลย
ไม่เห็นเลย แต่มันต้องมี
นั่นน่ะดิ
ตรงนี้เนี่ยตรงหญ้าเนี่ย
เรามองไม่เห็น
อ๋อ
น่ะเอา
อ๋อเก่งจังเก่งจัง
เก่งจริง
ไหน
<laughs>
จะกัดรั้วขาด
โอ้นี่ใส่ชุดกันมาเป็นธีมเลยนะคะเนี่ย <laughs>
ไหนอะไหนอะ
ว่า จะอ้วกแล้วเนี่ย
โอ้ยแสนดี อู้เอา
รู้ไหมวันนั้นขู่อย่างเงี้ยขู่อะไรผีเสื้อ
เอาครูผีเสื้อ
อยู่ตรงเสาอะขู่นั่นอะเราก็มองเรามองสักไกลเลยเห็นนะมันขู่ผีเสื้อตรงเสา
วันนั้นนกตัวใหญ่ๆอยู่เนี่ยนะมายืนเห่าจนเขาไปอ่ะ
อ้าวนี่ใครมาทำให้เราแล้วแม่
ใครทำอารมณ์เลยเนี่ย
อ๋อ ล้มลงไปเลยดีละ ไหน ไหน
แม่อยากให้มันท่วมมันเนี่ยมันจะได้เน่าได้ตาย ท่วม
เออมันเริ่มท่วมแล้วแม่ ไหนตัวลายกันดี
มีไหมแม่ไม่เห็นเลย โง่โคกไม่เห็นตะตวงไหนละอู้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 ไหนนะอู้อู้อู้
ไหนอะ ไหน
อู้ไหนไหน
โอ้ยแหมกองเชียร์กองเชียร์เยอะจริง
โอ้โอ้โอ้ โอ้เอาโอ้โอ้เร็ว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 
โอ้โหโอ้
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ตรงนั้นเหรอ
โอ้ โอ้โหแสนดี
โอ้โอ้โอ้เนี่ยตรงที่หญ้ายุบยุบอ่ะ เอาเร็ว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 แสดงว่ามันหมกอยู่นี่
อ๋อ
งั้นมันไม่เห่าหรอก
กลัวกลัวกลัว
จัวจัวป่ะจัวจัว
นี่ เอาตัวพิงขาเมย <laughs> กลัว
น่าจะไม่ใช่ตะกรวด
<laughs>
น่าจะเป็นงูน่าจะไม่ใช่ตะกรวด
ตัวอะไรอะ
เนาะ
ตะกรวดไม่ต้องไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ใช่ถ้าตะกรวดจะกลัว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ย
โอ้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 
ดุดุ ดุดุหมาดุ
เจ็บฟัน
จะลงไปกัดให้ได้เลย ไหนดูซิยังไม่เห็น
ไม่เห็นเลยสิ
ไม่เห็นเลยเห็นดี
อันที่เห็นอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
แต่นี้มัน
เขาต้องเห็นแหละ
ตาทิพย์นี่น่ะใช่ไหม แต่
ได้ยินเสียงบ้างได้กลิ่นบ้าง
กลิ่นมากกว่ากลิ่นจมูก
ไม่ได้ฟันไม่
ข้างล่างนี่ก็น้ำ เริ่มท่วมตรงร่องนี่แล้ว
นี่รำคาญกลางเต็นท์ได้เลยเนี่ย
พักก่อน
เดี๋ยวก็ชวนแม่ปลาไปนู่นด้วยเขาเขียวเขาใหญ่ไปเอ้ย